งาน
ครับทีมงาน
สอศิริลักษ์ต่อหำแหล่ได้เด้อ
ทองภักดีนะครับพี่น้องครับทองภักดีนะครับ
บังไฟของบวยเจริญต่อทองภักดี นะรับทราบท่าน ปิดใจและการด้วยบังไฟทอหกโกวิทเบิกฟ้า
อ่ะไว้บาน
จุดไหมดิ
คุณจะต้องทำได้แสง ยัน ยันแสง
ทองภักดีนะครับพี่น้องครับยี่สิบสามสิบนะครับ
สองหนึ่งไป
ขึ้นไปแล้วไปล่ำนะครับพี่น้องครับสู้แล้วสู้ว่าไหวอีกแล้วนะครับ
วางอ่อนแรงแล้ว โอ้ย แต่ว่า ลำคุณลำหมุนติวเลย พอสอยกองเลยกันเพิ่นป้าป้าป้าไปท่าน
ครับสู้แล้วสู้ว่าไหวนะครับสำหรับทีมงานทองภักดีนะครับ ถังเลยนะครับ
พูดแล้วก็ จึงจับ พูดแล้วก็ขออนุญาต